สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย และในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง รอหันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณภรรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รอรออ่านว่ากันไกล ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รอรออ่านว่ากันไกล
น้องๆลองฟังบทร้อยกรองต่อไปนี้นะครับ บรรจงให้บรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตา เห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ ฟังบทร้อยกรองแล้วคนเก่งบอกได้ไหมครับว่าเขาต้องการสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ บทร้อยกรองนี้ต้องการสอนเรื่องคำที่ใช้รอหัน น้องๆบอกได้ไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ถูกต้องครับ คำที่ใช้รอหันในบทร้อยกรองนี้ก็คือ บรรจงให้บรรเจิด จัดสรรเลิศมีจรรยา มัญญาตงามจับตา เห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ บรรจง จัดสรร จรรยา มัญญาต กันไกร พักพวก สรรพชีวิต ธรรมชาติ คุณธรรม น้องๆครับ คำที่ใช้รอหันนั้นแบ่งได้เป็นสองแบบคือ ไม่มีตัวสะกด และมีตัวสะกด โดยแบบที่ไม่มีตัวสะกดนั้นจะอ่านออกเสียง อัน เช่น กรรไกร ออกเสียงว่า กันไกร จัดสรร ออกเสียงว่า จัดสรร มันญาติ ออกเสียงว่า มันญาติ สวรรคต ออกเสียงว่า สวรรคต ส่วนรอหันที่มีตัวสะกดจะทำหน้าที่เป็นสระอะ เช่น พักพวก ออกเสียงว่า พัก พวก คุณธรรม ออกเสียงว่า คุณนะธรรม ผิวพรรณ ออกเสียงว่า ผิวพรรณ นิทรรศการ ออกเสียงว่า นิทัศการ พร้อมสรรพ ออกเสียงว่า พร้อม สับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องลอหันไปแล้ว ต่อไปครูจะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีส้ม ในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำในหัวข้อที่ หก และที่ เจ็ด และเปิดมาในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำบันทึกสรุปความเข้าใจ เรื่องบออานอบัน บันลอหัน และลอหันกันนะคะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย แล้วส่งลงในอัลบั้มวิชาภาษาไทยของเทอมที่สองนะคะ และในวันพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องบออะนอบัน บันลอหัน และลอหันกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ